สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอนนี่ บรู๊คต้องอยู่บ้านหลังเก่าๆหลายคนคงพอรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงสาวอย่างแอนนี่ บรู๊คก่อนเจ้าตัวจะหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่หลังจากที่เจ้าตัวมีบุตรอย่างน้องฑีฆายุแต่ไม่รู้ใครคือพ่อของบุตรชายเรื่องราวในครั้งนั้นทำให้ชีวิตของเจ้าตัวเปลี่ยนแปลงไปมากหลังจากไม่มีงานละครและถ่ายแบบเหมือนเดิมเจ้าตัวก็ต้องมีภาระมากขึ้นนอกจากต้องดูแลแม่ที่อายุมากแถมยังสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วเจ้าตัวยังต้องเลี้ยงดูบุตรเพียงคนเดียวซึ่งเจ้าตัวก็ทำงานหลายอย่างแต่รายรับที่ได้ก็ไม่เพียงพอต่อการใช้อยู่ใช้กินและต้องเตรียมไว้สำหรับเป็นทุนเรียนของบุตรในอนาคตซึ่งเจ้าตัวอยากให้บุตรได้เรียนในที่ดีๆเรียนจบสูงๆและมีอนาคตที่ดีกว่านี้เจ้าตัวได้ออกมาเล่าถึงเรื่องราวความลำบากตอน10 ปีที่ผ่านมาต้องเช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ด้วยกัน3คนโชคดีที่บุตรชายเป็นคนเชื่อฟังทั้งยังช่วยทำงานบ้านต่างๆเพื่อแบ่งเบาครอบครัวอีกด้วยซึ่งก็มีคนในวงการหลายคนที่เห็นใจช่วยส่งค่าเรียนให้บุตรชายทั้งนี้เจ้าตัวรู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆมากมายที่ให้กับบุตรชายทั้งงานในวงการต่างๆซึ่งบุตรชายบอกว่าถ้าได้เล่นละครและมีชื่อเสียงจะซื้อบ้านหลังใหม่ให้แม่อยู่แม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่เป็นแบบนั้นแต่เจ้าตัวก็ดีใจมากที่ได้ยินคำพูดนี้จากบุตรชายสุดท้ายนี้ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวและครอบครัวอีกครั้งครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ